ก็ กลับมาใหม่เจ้าเอยกเลยยาวๆแล้วปัดออกมาเอาแล้วครับโอ้โหน่าจะมีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูแล้วลูกนี้ ไปหนีบอลเล่นไปหนีบอลเล่นพาหลอกล่อ พันขาอยู่ยังได้แล้ว นี่ครับไม่มีสัญญาณโอ้โหจะเรียกฟาวครับโอ้โหผู้สินอยู่ด้านหลังพอดีเข้าทางโซดาเข้าเอียงขวากดแล้วก็เซฟ โซดาปิยบุตรครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มเข้ามาครับขององค์กรแพทย์แล้วได้บอลอยู่จังหวะนี้นีโน่หลอกล่อแล้วยิงมาหมออิสระแปะให้อีกทีใส่ขวาแล้วเอียงขวาเรียบร้อย go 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 โอ้โหคุณอาเกโลครับลูกนี้ใส่ขวาแปะบอลเล่นทางครับเสียบ ตีเสมอไปเลยครับโอ้โหสุดติงกระดิ่งแมวกลับมาที่สมานเกอร์เสมอกัน1-1เอาละครับองค์แล้วก็องค์กรแพทย์ครับโดยดีโน่ครับโอ้โหคุณอาเกโล มาทางหมอยุ่นแล้วหมอยุ่นเกี่ยวแล้วพลิกบอลครับหมออิสระอยู่ทางกับซ้ายครับไหลมาซ้ายเอาแล้วพันแข้งพันขาแล้วเรียบโอ้โห ยังอยู่ครับแม่เหลือจะเชื่อ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง
โอ้แล้วออกบอลมาทางกับซ้ายครับเทิร์นบอลลูกนี้ โอ้โหแล้วโยกย้ายกันต่อครับทางกับขวากฤษณะเติมมาเล่นแล้วลูกนี้ว่ายังไงครับจังหวะนี้หลอกล่ออ้าวแล้วก็ไม่ฟาวครับเล่นกันต่อครับโอ้โหกฤษณะอะไรครับเนี่ยของมันแล้วดึงเข้าขวาหมออิสระตอกส้นตะวันมาซ้ายเรียบร้อย โก ฮิโอฮิโอฮิโอ ฮิฮัทแทแดแดแดทะลับตับตับทะลับตับตับโปตึงตึงโปตึงตึงโปตึงตึงตึงโปตึงตึงโอ้โหเอาละครับเหลือเชื่อครับลูกนี้ ไม่มีสัญญาณครับ
สบาย
ไม่ฟาวนะฮะลูกนี้ลื่นล้มเองครับ
วัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น
กลับมาครับคุณเอเกโลเอาละครับโอ้โหแล้วคุณเอเกโลล็อกบอลลูกนี้โอ้โหเกินเหลือจะเชื่อ แล้วคืนแล้วดูครับการ turn เกี่ยวบอลลงได้เข้าขวาแล้วดึงไม่ได้ครับไปกันต่อและครับพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วอ้าวแล้วลูกนี้ไปเข้าทางของหมอยุ่นไปต่อซ้ายคุณแกกิโลขวามีแล้วแทงเรียบโอ้โหแล้วขึ้นเคกย้อนหลังเอาละครับตัดละโต้หมายเลข13ครับหลอกล่อนี่ครับคุณแกกิโลแทงบอลมาแล้วก็เรียบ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  มาแล้วเว้ยโอ้โห มาแล้ววะ ของแตกของเขาของเราก็มาตะละละ โอ้โห เอาละครับกลับมาที่สมานเกอร์เสมอกันนี่ เอาละครับสุดสุดติงกระดิ่งแมวครับมาดูการแปรเล่นทางของคุณไอเกโลเอาละครับมาเป็นประตูครับตีเสมอเลยครับเอาละครับองค์กรแพทย์ โอ้โหลาม่าสุดๆเลยครับ เอาละครับกลับมาที่เภสัชกรครับยกยาวๆ แล้วแม่พักเอิกลงหน้ากรอบเขตโทษแล้วหลุดแล้วเรียบโอ้โหเซฟไว้ได้ โอ้โห น่าเสียดายเสียดายเลยครับเจ้าตัว โอ้โหภาพแบบนี้เจ้าเอ เพราะว่าเราดูที่เจตนานะเอาแล้วครับแม่ออกมาเขกแล้วตกพื้นโอ้กฤษณะลงมาวันนี้กฤษณะเหมือนล้มบอลเนี่ย <laughs> กลับมา ผู้ชายหมายเลข5ยัดบอลมาครับด้านบนมีคุณเอกิโลตบมาแล้วอย่ามาที่ไบกอน เบิ้ลจังหวะเดียวแล้วด้านหน้าบังมัดคลองตัน นี่นะครับว่ายังไงครับทุ่มบอลมาขึ้นเคกแล้วเรียบโอ้โหไอ้ขานบังมัดใส่ขวาเซฟอีกแล้วโอ้โห ยังอยู่แม่อาจจะไปย่ำพอดีพอดีครับ ได้ ใส่ขวาเรียบโอ้โหยิงเต็มข้อเต็มแล้วเข้าหน้ากรอบด้วยแล้วเรียบร้อยบอยสลาบอยสลามาแล้วบอยสลามาแล้ว go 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 แฮแทแดแดแดบทะลับตับตับทะลับตับตับโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะถึงโป๊ะถึงโป๊ะถึงตึง
ปลายทางที่
โอ้แล้วนี่แหละครับรับใบเหลืองเลยครับจากผู้ตัดสินที่2ฮะ โอ้คู่นี้ลามาสุดๆครับเอาแล้วครับแม่คู่นี้จะมูจะจ่าเดินหน้า ไปต่อครับ
ฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง แม้ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรัก